สวัสดีค่ะพบกับรายการครัว
มาฮอกไกโดครับเอ้าช้างทำอะไรเนี่ย
ตายเลย
ยังไม่ทันทำรายการเลยทำลายข้าวของแล้ว
เออ
ค่ะวันนี้เรามาพบกับพี่ใยไหมใช่ไหม
ใช
สวัส่ดีครับพี่ใยไหม
อันนี้ค่ะพี่ใยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องช้างสวัสดีค่ะน้องหมี
ค่ะน้อง
ดีใจจังเลยได้เป็นน้องแล้ววันเนี้ยโอ้
นี่ตอนนี้ตอนนี้น้องน้องใยไหมอายุกี่ขวบแล้วคะ
หกขวดครึ่งค่ะ
โอ้ขวบครึ่งนี่นี่น้องช้างน้องช้างอายุเท่าไหร่แล้ว
สองขวบ
สองขวบสองบวกสองเป็นอ่าบวกบวกบวกแปด
ยอมเลยคะ
อ่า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 
เก้าแล้วสิบสิบเอ็ด
แล้วก็
แล้วก็แล้วก็
สองแล้วก็สอง
เก้าบวกสอง
อาจารย์มหาลัยงงเลยเจอ
เก้า ไม่ไม่ไม่
น้องสอนกันเล่นไป
ห้า
เก่งจังเลย นี่
ตกเลขตก
น้องสอนคณิตอาจารย์มหาลัยงง
แล้วก็เทยตายตอนไหนคะ
อะไรนะฮะ
แล้วก็เทยตายตอนไหนคะ
กระเทยตายตอนไหน
เออไปตอนไหน
ยอมยังคะ
เออ ยอมไหม ยอมไหม
กระเทยตายตอนไหน
กระเทยตอนตอนไหน
เราเจอกัน
ตอนเจอกัน
กระเทยตายตอนเจอกัน
กระเทยตายตอนหวนได้ไหมวะกระเทยตายตอนเจอกัน
ทำไมตายตอนเจอกันนะคะ
ว้ายตายแล้ว
อ๋อ ไว้ตายแล้ว ตายแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอมุกเข้าไปเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเธอตายตอนเจอกันอ่ะ เห็นไหมเนี่ยจำไว้ทานอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ
นมเนมอะไรกินพัฒนาสมองบ้าง เจอเข้าไปเป็นไง
ว้ายตายแล้ว
วันนี้เรามีอะไรบ้างเรามีนมฮอกไกโดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่วันนี้เดี๋ยวเราจะทำอาหารจากนมให้เด็กๆทานดีไหมดีน้องใหม่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบนะ
ว้าว
ไหนดีใจทำท่าดีใจ
อันนี้คืออะไรลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุ
ไปด้วย โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวเราทำโจ๊กกันเลยดีกว่าเนาะ
น้องเขาเล่นมุกตั้งแต่เด็กเลยว่ะ
เป็นโจ๊กเป็นโจ๊กแบบว่าโจ๊กโจ๊กนมแล้วก็เด็กๆทานก็มีประโยชน์เปิดไฟให้ร้อนเด็กๆทำเองได้ไหมร้อน อ้าวแค่นี้แหละอ้าวชิมดู อู้อู้อู้ เป็นไงอร่อยเปล่าว้าว
เอ
เฮ้ นี่ก็เป็นเมนูสำหรับเด็กนะครับง่ายๆครับกับโจ๊กนมฮอกไกโดฮะมีมนุษย์ต่างดาวสัตว์เลี้ยงแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยสารพัดสีสันสำหรับเด็กครับเสร็จแล้วหนึ่งเมนู เก่งจังช้าง
อร่อย
อร่อยเนาะ อร่อยเนาะเป็นรสชาติสำหรับเด็ก
ไปดูดีดูดี รสชาติแบบเด็ก
อืม แบบน่ารักกรุบกริบแล้วก็ได้ประโยชน์จากนมด้วยใช่ไหมคะนะครับสำหรับวันนี้รายการอะไรเอ่ย
เพราะว่า
ว้า นะกับนมฮอกไกโดนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนฮะแล้วก็พบกับเมนูที่มีประโยชน์อย่างนี้กับผลิตภัณฑ์จากนมฮอกไกโดนะฮะกับผมเชฟหมี
ผมน้าช้างฮะ
แล้วก็
พี่เลยไหมค่ะ
แหม
น้องใยไหมนะครับก็สวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ
บ๊ายบายดีค่ะบ๊ายบาย กินกันต่อดีกว่าเนาะ
歌ってよ。